เลขเด็ดพญาเต่างอย คอหวยแห่ซื้อเกลี้ยงแผง โควิดทำพิษแม่ค้าโอดลอตเตอรี่เหลือบานเบอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ประชาชนเดินทางไปกราบไหว้พญาเต่างอยที่สกลนครกันอย่างคึกคักนะคะ หลังจากเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ แต่ว่าแม่ค้านี่โอดเลยนะคะ เพราะว่าลอตเตอรี่ที่ขายอยู่ทุกงวดนี่เหลือบานเบอะเลยนะคะ งวดนี้นะคะ ที่บริเวณสวนสาธารณะเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ชาวบ้านนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้สักการะบูชาพญาเต่างอยเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ หรือสงกรานต์นะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่หยุดยาวนะคะ มีชาวบ้านมากราบไหว้ขอโชคขอลาภอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่ามกลางมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ของจังหวัดสกลนครนะคะ โดยบางคนเดินทางมาขอโชคขอลาภบางคนเดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ ในขณะที่การสำรวจเลขเด็ดในงวดนี้นะคะ พบว่าตามแผงต่างๆนะคะ เลขที่ได้รับความนิยมจากบรรดาคอหวยคือเลขวันสงกรานต์นะคะ คือ 13 14 15 นะคะ นอกจากนี้นะคะ เลขที่ฮอตฮิตก็คือเลข 25 35 45 55 แล้วก็ 58 นะคะ เกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะคะ เลขพวกนี้นะคะ ในขณะที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งแผงขายอยู่ที่ในบริเวณพญาเต่างอยนี่นะคะ บอกว่าตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มีผลกระทบกับยอดขายลอตเตอรี่เป็นอย่างมากนะคะ โดยเจ๊หวานเจ้าของแผงลอตเตอรี่กล่าวว่าตั้งแต่โควิดระบาดนะคะ ยอดขายลอตเตอรี่ในงวดนี้ถือว่าได้รับผลกระทบมากที่สุดหนักที่สุดแม่ค้าเหลือลอตเตอรี่คนละ 1,000 ถึง 2,000 ใบเลยนะคะ เท่ากับว่าแม่ค้ามีต้นทุนอยู่กับลอตเตอรี่กว่าคนละ 100,000 ถึง 200,000 บาทเลยนะคะ แต่ถ้าขายไม่หมดหมายถึงวันนี้ขายไม่หมดก็เจ็บตัวกันเป็นแถวเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เหลือเต็มแผงแบบนี้นะคะ ก็น่าเห็นใจนะคะ เพราะเศรษฐกิจแบบนี้คนก็ซื้อยอดซื้อน้อยลงอะนะคะ คนก็จะหาซื้อเฉพาะเลขที่ชอบและเฉพาะเลขดังเท่านั้นประมาณนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ก็สู้ๆกันไปนะคะ สวัสดีค่ะ